ด่วนแจ้งประชาชน แจกเงินคนว่างงาน คนละ 2,000 บาทเป็นเงินสด ไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ อย่าเชื่อ SMS ลวงคนว่างงาน กดรับเงิน 2,000 บาท กรมการจัดหางานเตือนประชาชน อย่าหลงเชื่อ SMS แอบอ้างชื่อกรมการจัดหางานเนื้อความว่า คุณได้รับเงินชดเชยระหว่างว่างงานตามนโยบายของรัฐบาลจำนวน 2,000 บาท เป็นรายชื่อตกหล่นให้ยืนยันสิทธิย้อนหลัง พร้อมแนบลิงก์ให้กด เมื่อกดแล้วว่าจะถูกขอข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ยืนยันว่ากรมการจัดหางาน ไม่มีนโยบายส่ง SMS แจ้งผู้ประกันตนกรณีว่างงาน ให้ขอรับเงินทดแทนผ่านช่องทางไลน์ส่วนผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ถูกเลิกจ้าง ลาออกจากงาน หรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง สามารถรับสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานได้ โดยต้องขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานทาง e-service ของกรมการจัดหางาน ที่เว็บไซต์ eservice.doe.go.th ภายใน 30 วันนับแต่วันที่ออกจากงาน และรายงานตัวตามกำหนดนัด ผ่านเว็บไซต์เดียวกัน ไม่น้อยกว่าเดือนละ1ครั้ง สำหรับประชาชนที่ได้รับ SMS น่าสงสัยจากกรมการจัดหางาน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานจัดหางานทั่วประเทศ กรมการจัดหางาน โทร 1694 หรือสายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน ส่วนผู้แอบอ้างหน่วยงานรัฐส่งข้อความหลอกลวง มีความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช 2550 ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ และพระราชบัญญัติเครื่องหมายราชการ พุทธศักราช 2482 จำคุกไม่เกิน 1 ปีและปรับไม่เกิน 2,000 บาท ประชาชนคนไหนที่ได้รับข้อความ SMS จากกรมการจัดหางาน เป็นข้อความการแจกเงินคนว่างงาน คนละ 2,000 บาท อย่าหลงเชื่อและอย่ากดลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะท่านจะถูกขโมยข้อมูลส่วนตัวได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ